ตอกเนี่ยเข็มระเบิด เข็มหัก
มี มีเสมอ
เราจะรู้ได้ยังไงคะ?
อ๋อมันระเบิดคาตา ถ้าระเบิดมันจะระเบิดตอนตอก หมายถึงหัวแตก
ค่ะ
อ่าหัวแตก แตกเป็นแนวฉีกเลย
อืม
อันนั้นอาจจะเกิดจากคอนกรีต strength พลาด
ค่ะ
อ่า strength ไม่ได้ มาเร็วเกินไป strength ยังไม่ถึง
ค่ะ ค่ะ
เหล็กปอกน้อยไปท่อนเนี้ยน้อยไป
ค่ะ
มันจะแสดงอาการเลย แต่ถ้าไอ้ท่อนนี้มันลงดินไปแล้ว
ค่ะ
นะโอกาสที่มันจะระเบิดจะไม่มี มันไม่โดนกระแทกโดยตรง
อา
แต่สิ่งที่เกิดสำหรับส่วนที่ลงไปใต้ดินแล้วคือ อาจจะเขาเรียกว่าเข็มหัก หักโดยเช่น ตอนเชื่อมอ่ะ เชื่อมไว้น้อยเกินไป
อา
ตอนตอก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 จนจมไปดินแล้วรอยเชื่อมขาด แล้วพอกระแทกต้นบนบนถัดลงมาปุ๊บกระแทกแล้วเข็มมันเอียงนิดนึงมันจะชอน พอชอนปุ๊บมันก็เหมือนเงี้ย ถ้าตรงๆไม่มีปัญหา แต่ถ้าเอียงเงี้ยมันจะตึ๊ดอย่างนี้เลย
อา
อ่า อย่างเงี้ย โบมันจะหลุด หรือเคยตอกตึงๆอยู่อ่ะ
อืม
มันจะพุดลงไปเลย
อา
อย่างเงี้ยเฟลละ
อืม
เราไม่เห็นนะ เราไม่เห็นแล้วเราไม่รู้ด้วยว่าเกิดอะไรขึ้น แต่สันนิษฐานไว้ก่อนว่ามันเป็นแบบนี้
อืม
แล้วเวลาเราสันนิษฐานว่าเป็นแบบนี้
อา
สิ่งที่เราทำคือเข็มต้นนั้นตัดถือว่าเฟล
Fail
ต้องเสริมใหม่
เรา เราก็เสริม
ก็ตอกใหม่ตอกคู่ตอกอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
ตรงใหม่นะ ตอกคู่เอา
ถือว่าไม่ใช้อะ
อืม อา
อะไรที่เราไม่รู้แล้วมีความเสี่ยงในทางวิศวกรรมเนี่ยเราถือว่าไม่ใช้นะครับ
ค่ะ
ไม่เราจะไม่อาจอาจจะใช้ได้เงี้ยเราไม่เอา
ค่ะ
แต่ถ้าบอกอาจจะมีปัญหาทิ้งเลย
ทิ้งเลย